ทั้งชุดเดรสนะคะที่มีการติดตั้งใบพัดอยู่ข้างในค่ะยังมีนะคะในส่วนของพัดลมคล้องคอขนาดเล็กเรื่อยไปจนถึงพัดลมขนาดใหญ่ที่สามารถพ่นไอน้ำออกมาได้เป็นวงกว้างค่ะเหล่านี้ก็คือสิ่งประดิษฐ์นะคะที่เป็นความพยายามของบริษัทน้อยใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นที่ต่างมารวมตัวการแสดงสินค้าค่ะในงานนิทรรศการโต้กลับอากาศร้อนจัดขึ้นที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งในปีนี้จัดเข้ามาสู่ปีที่ 9 แล้วล่ะค่ะท่ามกลางอากาศร้อนของกรุงโตเกียวนะคะในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทำลายสถิติมีวันที่อุณหภูมิเกิน 35 องศาเซลเซียสมากกว่าทุกปีทำให้เหล่าผู้ประกอบการค่ะก็เล็งเห็นช่องทางในอนาคตของธุรกิจประเภทนี้ อย่างไรก็ตามนะคะปัญหาอุณหภูมิที่สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่ญี่ปุ่นเพียงประเทศเดียวค่ะผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็มองว่าในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาถือเป็นเดือนที่มีอากาศร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเลยนะคะสอดคล้องกับที่องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกและ EU ได้ออกมาประกาศว่าอุณหภูมิเดือนกรกฎาคมได้ทำลายสถิติไปแล้วค่ะ ปัญหาอุณหภูมิเพิ่มขึ้นที่เกิดขึ้นนี้นะคะทำให้ผู้ประกอบการมองว่านี่เป็นปัญหาระดับโลกที่ใหญ่กว่าที่หลายคนเคยคาดการณ์เอาไว้ค่ะ